สวัสดีครับทุกๆคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ SA Gamer Channel นะครับผม วันนี้มีช่วงเวลาพิเศษครับ ช่วงเวลาเผาซับครับ มี holystar อยู่ 60,000 ว่าแล้วเปิดมาเลย <laughs> ซื้อแพ็คมา <laughs> โอเค ช่วงเวลาเผาซับครับ วันนี้เราจะอยู่โหมด normal ไม่ใช่โหมด elite นะครับ อยู่ใน พูดถึงนิดนึง นี่คือ Labyrinth นะครับผม ผมไม่รู้ผมสะกดถูกป่ะ spelling ถูกต้องน่าจะเนาะ ก็จะเป็นการใช้ holystar เนี่ยนะครับ ตี Monster drop ของนะ ถ้าเกิดว่ามีตัวเพชรออกก็มีสิทธิ์จะได้ gem มูลค่า 1,100,000 นะเนี่ยเหมือนซื้อหวยนั่นแหละ หวยในเกม Lords Mobile นั่นเองครับ โอเค ระหว่างตีก็จะมีตัวนี้ด้วยนะครับ Divine Blessing ของที่ได้ต่างๆนานาเนี่ย ก็จะดูเห็นไหมครับ เป็นอุปกรณ์ของดีๆ ที่เอาไว้ใช้สร้างเกราะสร้างอะไรครับ เร่งเวลา ก็จะมีพวกแร่พวกอะไรด้วยนะครับผม ของดีของดีครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลา ผมก็จะเปิดไปเรื่อยๆแล้วกัน หวังว่าจะ Jackpot แตก ถ้าตัวบอสออกมาเดี๋ยวจะมาพูดกันอีกทีครับผม ชมกันไปพลางๆนะ <sighs> รู้สึกดวงไม่มีเลยนะครับ คือใช้ดาวจะ 10,000 แล้ว ไม่มีออกมาให้เป็น gem เลยสักทีหนึ่ง เดี๋ยวผมขอพักให้ดวงผมกลับมาผมไปเรียกดวงก่อน <laughs> เดี๋ยวมาต่อกันครับผม มาต่อกันเลย ว่ายังไม่ออก <sighs> ดวงยังไม่มา ดวงยังไม่มา อ้าว บอสมาแล้วครับผม 1 ล้านต้องเป็นของผมแน่นอน นะ อย่าหนี อย่าหนี Jackpot แตกไหม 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 แตกครับผม โอ้โห ผมได้แล้ว เห็นหรือเปล่าครับ เห็นหรือเปล่าครับ ทุกท่านครับ โอ้โห บอกแล้ววันนี้เป็นดวงของผม Jackpot แตกครับผม ได้ gem มา 1 ล้าน gem นะครับ 1 ล้าน gem โอ้โห สุดยอดแม่เจ้าโว้ย โอ้โห ขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามรับชมนะครับ เห็นกันคาตา เห็นกันคาตา บอกเพื่อนๆก่อน โอ้ ขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามรับชมมากเลยนะครับผม โอ้โห วันนี้สุดยอดจริงๆ แจ็คพอตแตกกับผม SA Gamer คนนี้ วันนี้คงเป็นวันดีครับ เนื่องจากว่ามีคนมาดูวิดีโอผมค่อนข้างเยอะเหมือนกัน ยังไงก็ติดตามรับชม Subscribe ไปนะครับ จะมีวิดีโอดีๆออกมาให้ทุกคนได้รับชมแน่นอน ทุกๆคนคือกำลังใจของผมครับ ยังไงก็เดี๋ยวจะมีคลิปต่อไปนะครับว่า 1.13M ของผมเนี่ย เพชรนะครับ จะไปทำอะไรบ้าง การใช้ gem ให้เกิดประโยชน์สูงสุด มีแน่นอนครับ เพราะผมคงไม่ใช้เงิน เพชร 1 ล้านไปอะไรที่มันไร้สาระแน่นอนครับ ยังไงก็ติดตามรับชมนะครับผม ขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามครับ ดีใจมากๆเลย SA Gamer วันนี้ พูดเร็วนิดนึงตื่นเต้นครับ แจ็คพอตแตก ก็ขอลาไปก่อน โอเคครับ และนี่ก็เป็นวิดีโออื่นของผมนะครับ ยังไงก็ลองเข้าไปรับชมกันดู หวังว่าทุกคนคงจะชอบ สวัสดีครับ